ในส่วนตัวนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการแจกแจงของอัตราส่วนของค่าความแปรปรวนสำหรับตัวอย่างสองชุด ทีนี้ในส่วนของตัวอย่างสองชุดเนี่ยก็จะมีหลักการตามนี้ครับก็คือถ้าเป็นการแจกแจงของอัตราส่วนความแปรปรวนสำหรับตัวอย่างสองชุด คือการแจกแจงที่ใช้ในการเปรียบเทียบครับว่าความแปรปรวนของประชากรสองกลุ่มนั่นเอง โดยใช้ในส่วนของการใช้ตัวอย่างครับ ซึ่งค่าสถิติที่ใช้เนี่ยก็คือจะเป็นค่าสถิติ F หรือว่า F distribution นะครับ สำหรับภาษาไทยเนี่ยก็คือการแจกแจงแบบ F นั่นเองนะครับ ถ้าในส่วนของ เอส หนึ่งกำลังสอง แล้วก็ เอส สองกำลังสองเนี่ยเป็นค่าความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่างที่มีขนาด เอ็น หนึ่ง แล้วก็ เอ็น สอง ที่ได้จากการสุ่มประชากรสองชุดที่มี การแจกแจงแบบอิสระต่อกัน โดยที่ ประชากรสองชุดเนี่ยมีการแจกแจงแบบปกตินะครับ แล้วก็มีค่าความแปรปรวนก็คือซิกมาหนึ่งกำลังสองแล้วก็ซิกมาสองกำลังสองดังนั้นเนี่ยไอตัวแปร F เนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือตามรูปแบบนี้เลย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับการแจกแจงแบบ F เนี่ยนะครับมันก็จะมีองศาเสรีอยู่ด้วยกันสองตัวนะครับก็คือมีองศาเสรีตัวที่หนึ่งกับองศาเสรีตัวที่สองซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยมันก็คือเอาจำนวนตัวอย่างอะครับลบด้วยหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยการแจกแจงแบบ F เนี่ยก็จะมีลักษณะก็คือว่า กราฟเนี่ยนะครับจะมีลักษณะแบบเบ้ขวาครับแล้วก็ด้วยลักษณะของกราฟเนี่ยจะโชว์ลักษณะแบบนี้ครับก็คือมีองศาเสรีตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สองครับแล้วก็บริเวณที่แรงเงาบริเวณนี้หรือพื้นที่ใต้โค้งเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับระดับนัยสำคัญหรือค่าแอลฟานั่นเอง สำหรับค่า F เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะก็คือเครื่องหมายจะเป็น มากกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าลักษณะของกราฟเนี่ยนะครับมันมีพื้นที่ใต้กราฟอยู่ทางขวามือนะครับ รูปแบบความสัมพันธ์อีกอันหนึ่งที่จะต้องทราบนะครับก็คือเป็นรูปแบบนี้ครับถ้า F นะครับที่ ระดับนัยสำคัญมีค่าเท่ากับหนึ่งลบ แอลฟานะครับแล้วก็องศาเสรีตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยจริงๆแล้วถ้าหนึ่งลบแอลฟาเนี่ยถ้ามันเปิดตารางแล้วมันไม่มีค่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะแปลงได้ครับก็คือเราสามารถแปลงได้ก็คือเอาหนึ่งส่วนด้วย F นะครับที่แอลฟาแล้วก็องศาเสรีตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยสลับกันนะครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะมีโจทย์ให้ทำความเข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะมาดูในเรื่องของโจทย์อัตราส่วนความแปรปรวนสำหรับประชากรสองชุดเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องเปิดตารางค่าเปอร์เซ็นต์การแจกแจงแบบ F ให้เป็นก่อน ซึ่งตัวอย่างแรกเนี่ยสมมุตินะครับว่าค่า F นะครับ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็องศาเสรีตัวที่หนึ่งเท่ากับ ห้า แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยเท่ากับ สี่ ซึ่งจากตารางเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องเปิดตารางแบบนี้นะครับ ก็คือจะต้องดูองศาเสรีตัวแรกก่อนนะครับว่าที่เท่ากับห้านะครับอยู่บริเวณไหนนะครับ แล้วก็ที่เท่ากับสี่นะครับ องศาเสรีตัวที่สองเนี่ยเท่ากับสี่เนี่ยอยู่บริเวณไหน จากนั้นนะครับเราก็มาดูว่าเขาต้องการระดับนัยสำคัญที่เท่าไหร่ อย่างกรณีนี้ครับค่าระดับนัยสำคัญอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อ่า ตรงนี้คือระดับนัยสำคัญนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพูดใหม่อีกทีก็ได้ครับ คือบริเวณตรงนี้นะครับ ก็คือองศาเสรีตัวที่หนึ่งนะครับ ส่วนแนวนี้คอลัมน์นี้คือองศาเสรีตัวที่สอง ส่วนค่า P ตัวนี้นะครับ ก็คือค่าความน่าจะเป็นหรือค่าระดับนัยสำคัญ หรือค่าอัลฟาบริเวณที่แรงเงา ด้านขวามือครับ หรือพื้นที่ใต้กราฟนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับ จากโจทย์ต้องการ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อ่า ก็จะโชว์บริเวณนี้ ดังนั้นครับ เราก็มาเปิดตารางครับ แล้วก็มาดูว่ามันตรงกับเลขอะไรนะครับ ตีเส้นให้ดีละกันนะครับ จะพบว่านะครับที่ F นะครับ เท่ากับระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็องศาเสรีเนี่ยนะครับ ตัวแรกก็คือ ห้า ตัวที่สองเท่ากับ สี่ เนี่ย จะมีค่าสถิติ F เนี่ยที่มีค่าเท่ากับ สี่จุดศูนย์ห้า นั่นเอง มาดูอีกกรณีหนึ่งครับ พอมาเปิดตารางเนี่ยจะสังเกตนะครับว่าค่าระดับนัยสำคัญเนี่ยมันไม่มีตัวไหนที่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้า เลย ดังนั้นนะครับในข้อนี้นะครับก็เลยต้องมีการแปลงนิดนึงครับ ก็คือตามสมการตัวนี้ครับ อย่างที่ผมบอกครับ ก็คือค่า F ที่ระดับนัยสำคัญ หนึ่ง ลบด้วยอัลฟาตัวนี้นะครับ องศาเสรีตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วยค่า F ครับ แล้วก็ค่าอัลฟาตัวนี้นะครับ แล้วก็องศาเสรีตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยสลับกันนะครับ ก็จะต้องแปลงอยู่ในรูปนี้ ดังนั้นครับ ถ้าเราพูดถึงตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า เนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือ หนึ่ง ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็องศาเสรีตัวที่หนึ่งก็คือ สอง แล้วก็องศาเสรีตัวที่สองเนี่ยก็คือ สี่ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วนนะครับ ค่า F ที่อัลฟาครับอัลฟาจริงๆตัวนี้นะครับเราแปลงมาคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับแล้วก็องศาสุดอ่าองศาเสรีตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยก็สลับกันสี่เนี่ยจะมาอยู่ข้างหน้าแล้วแล้วก็สองเนี่ยก็จะไปอยู่ด้านหลัง เราก็ทำการเปิดตารางไอ้ตัวนี้นะครับก็องศาเสรีตัวแรกครับเป็นสี่นะครับแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นสองนะครับแล้วก็มาดูระดับนัยสำคัญนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ว่ามันตรงกับเลขอะไร ซึ่งคำตอบนะครับมันตรง ที่ สิบเก้าจุดสองห้า ดังนั้นนะครับคำตอบของตัวนี้ครับ ค่า F นะครับที่องอ่าค่า F ที่อ่านัยสำคัญ ศูนย์จุดเก้าห้า องศาเสรีตัวที่หนึ่งกับ อ่าองศาเสรีตัวที่สองนะครับก็คือองศาเสรีตัวที่หนึ่งก็คือสององศาเสรีตัวที่สองเท่ากับสี่เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วย สิบเก้าจุดสองห้า นั่นเองนะครับซึ่งก็คิดเลขมาก็ประมาณนี้ครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสอง ซึ่งลักษณะแบบนี้เราจะใช้ในกรณีที่เราเปิดตารางแล้วเราไม่เจอค่าระดับนัยสำคัญในตารางครับก็จะต้องใช้รูปแบบนี้ในการเปิดนะครับ ทีนี้มาดูอีกกรณีหนึ่งครับถ้าเราอยากรู้ว่าความน่าจะเป็นจะเป็นเท่าไหร่นะครับค่าความน่าจะเป็นในกรณีนี้นะครับก็คือค่าความน่าจะเป็นที่ F เนี่ยจะมากกว่า ห้าจุดหก องศาเสรีตัวที่หนึ่งเท่ากับเจ็ดตัวที่สองเท่ากับเก้าเนี่ยจะมีค่าความน่าจะเป็นอยู่ที่เท่าไหร่ หลักการก็เหมือนเดิมครับเราก็เปิดย้อนกลับไปครับ ดูตัวแรกก่อนครับองศาเสรีตัวที่หนึ่งก็คือเจ็ดครับ องศาเสรีตัวที่สองก็คือเก้า ทีนี้ต้องมาดูครับว่าในแนวเนี้ยนะครับมันเจอเลขอะไรที่ใกล้เคียงบ้าง ถ้าอย่างกรณีนี้นะครับไปดูค่า F นะครับที่มันใกล้เคียงเนี่ยก็มีค่าเท่านี้ครับก็คือ ห้าจุดหกหนึ่ง ก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ ทีนี้ก็ต้องไปเปิดย้อนนะครับว่า ไอ้ค่า F ที่ ห้าจุดหกหนึ่ง เนี่ยนะครับ มันตรงกับระดับนัยสำคัญ หรือพื้นที่ใต้โค้งอะครับที่เท่าไหร่ ซึ่งกรณีนี้ครับ ห้าจุด หกหนึ่ง เนี่ยนะครับจะตรงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับก็คือบริเวณพื้นที่ใต้โค้งนะครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดังนั้นครับ ค่าความน่าจะเป็นที่ F จะมากกว่า ห้าจุดหกหนึ่ง องศาเสรีตัวที่หนึ่งเท่ากับเจ็ดองศาเสรีตัวที่สองเท่ากับเก้าเลยมีค่าประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะครับสำหรับการหาอัตราส่วนค่าความแปรปรวนสำหรับ ประชากรสองชุดหรือว่าตัวอย่างสองชุดนะครับ ประชากรสองชุดมีการแจกแจงแบบปกติที่ความแปรปรวนตัวแรกอะครับก็คือห้าตัวที่สองก็คือสิบทีนี้เขาทำการสุ่มตัวอย่างขึ้นมาตัวอย่างแรกเนี่ยก็คือสิบตัวอย่างที่สองก็คือยี่สิบห้านะครับเป็นขนาดตัวอย่าง อยากทราบว่า ความแปรปรวนนะครับของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะครับ อยากรู้ค่าความน่าจะเป็นสัดส่วนของ ความแปรปรวนตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สองว่า มันมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า เนี่ยจะมีค่าความน่าจะเป็นอยู่ที่ เท่าไหร่ นะครับ ทีนี้เราก็แทนลงไปครับด้วยสมการตัวนี้นะครับ โจทย์ตัวนี้บอกค่าความแปรปรวนของประชากรมาให้นะครับตัวแรกก็คือห้านะครับตัวที่สองก็คือสิบนะครับเป็นในส่วนของประชากรนะครับเราก็แทนในเรื่องของซิกมาหนึ่งกำลังสองกับซิกมาสองกำลังสองลงไปนะครับในส่วนของห้าแล้วก็ในส่วนของสิบตัวนี้นะครับแทนลงไปทีนี้พอแทนมาปุ๊บเนี่ยก็จะพบว่าสัดส่วนมันก็จะโชว์ในรูปแบบนี้นะครับทีนี้โจทย์อยากทราบครับว่าความน่าจะเป็นที่ ค่าความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่างตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับอ่าโจทย์บอกนะครับว่าอยากรู้ว่าถ้าค่าความแปรปรวนตัวนี้นะครับสัดส่วนของความแปรปรวนของตัวอย่างตัวนี้มากกว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า เนี่ยจะมีค่าความน่าจะเป็นที่เท่าไหร่นะครับก็อ่าเราก็เอาตัวนี้นะครับ ตัว เอส หนึ่งกำลังสองกับตัว เอส สองกำลังสองตัวนี้นะครับมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า เนี่ยนะครับอ่ะไปแทนนะครับ เมื่อไปแทนแล้วเนี่ยนะครับก็จะพบว่านะครับก็ ค่า F เนี่ยถ้าเราแทนนะครับค่า F เนี่ยก็จะมีค่ามากกว่า สองจุดสาม นั่นเองทีนี้องศาเสรีนะครับอ่าตัวแรกก็คือเก้า เก้ามายังไงนะครับก็คืออ่า n ลบหนึ่งนะครับก็สิบลบด้วยหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับยี่สิบสี่นะครับอ่ามาจากยี่สิบห้าลบด้วยหนึ่งก็คือยี่สิบสี่ ดังนั้นนะครับก็ถ้าเราไปเปิดตารางค่าความน่าจะเป็นตัวนี้นะครับก็จะพบว่ามีค่าโดยประมาณนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเอง